รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาคือโฟมากะโตเดียกะโตเดียกะโต
สวัสดีครับ
นี่มาจากแปลงสาธิตของริทเนเจอร์มาศูนย์สมุทรสาครอำเภอบ้านแพ้ว
บอกชื่อไปด้วย
ของผมชื่อดำรงนิมิตกอบลาภ ชื่อเล่นชื่อแมวครับนี่เดิมทีนี่คือใช้ปุ๋ย ซุปเปอร์จัมโบ้ ลองก้นหลุมตั้งแต่องุ่นยังเพิ่งจะปลูก ได้ประมาณ10 วันผมก็เลยลองก้นหลุมไปแล้วก็เมื่อลองก้นหลุมก็ตอนนี้20 วันผมจะใช้1ครั้งครั้งหนึ่งก็ ประมาณ100 โล16 ไร่100 กิโลกรัมแต่ปุ๋ยเคมีก็บวกไปด้วยประมาณ 10-20 กิโลต่อ1คราว แล้วหลังจากนั้นผมก็จะมีผลิตภัณฑ์ของเกตกรีน เกตกรีนนี่เป็น สารสกัดจากธรรมชาติเอามาฉีดเพื่อที่จะให้ใบองุ่นเนี่ยใบใหญ่ใบหนาแข็งแรง แล้วก็ มีเกตเคลียร์เป็นกันโรค ได้ เกี่ยวกับโรคราได้หลายๆอย่างอย่างของพี่ชายนี่ก็ใช้เป็นปลูกพร้อมกันหลังประกันเดือนหนึ่งแล้วก็ช่วงนี้องุ่นที่เห็นนี่คือ ใช้ผลิตภัณฑ์มาประมาณ7 เดือน ใกล้ๆจะ8 เดือนแล้วนี่ช่วงอีกเดือนพฤศจิกาก็จะทำการแต่งให้ออกลูกช่วงยันเดือน มีนาปลายเดือนก็จะถึงเวลาตัดได้ ช่วงที่ก่อน จะตัดนี่ผมก็จะใช้เกตโก กับเกตเคลียร์นี่เลี้ยงไปเพื่อที่ให้ดอกสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ ชุดที่แล้วสมมุติว่าที่มาแล้วไม่ทัน ก็อาจจะขอเชิญมาประมาณวันที่ 20 มีนาจะลงมือตัด แล้วของพี่ชายนี่ก็เดี๋ยวให้พี่ชายแนะนำ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสุเทพนิมิตกอบลาภครับ เป็นพี่ชายแมวครับ ก็ทำสวนองุ่นอยู่อีกแปลงหนึ่งครับ ก็ของผมก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกัน มีซุปเปอร์จัมโบ้แล้วก็เจ็ตกรีนเจ็ตเคลียร์เนี่ยครับ ที่ใช้อยู่เป็นประจำ ก็ต้นก็ค่อนข้างสมบูรณ์ดี ก็จะตัดได้ประมาณเชงเม้งอะครับ ประมาณต้นเดือนเมษา จะตัดได้
แต่แปลงนี้เดือนมีนาถ้าจะมาเที่ยวก็ช่วงประมาณวันที่10 มีนา มาเที่ยวได้ยันประมาณปลายมีนาระยะครึ่งเดือนเนี้ยยัง20 วันเนี้ยมีกำลังองุ่นกำลังสวยเลยครับผม